ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตอน หลวงปู่สวง กับหมอไฮหมอเทวดา คุณสรายุทธคิดบรรจง หรือที่ใครๆรู้จักกันในนามของหมอไฮหมอเทวดา หมอไฮเป็นศิษย์อีกคนหนึ่งที่มีความสนิทสนมใกล้ชิดกับหลวงปู่สวงมาก ได้เคยติดตามหลวงปู่สวงนานหลายปี ไม่ว่าจะเป็นในป่าทั้งในประเทศไทยและกัมพูชา ได้พบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ที่ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ทั้งสิ้น จนทำให้หมอไฮ เกิดความศรัทธาเลื่อมใสหลวงปู่สวงทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีก ตลอดเวลาที่ติดตามหลวงปู่อยู่นั้น หลวงปู่จะแนะนำพืชพันธุ์ต้นไม้ในป่า ว่าต้นไหนมีสรรพคุณยังไงบ้าง จนหมอไฮสามารถจะนำสรรพคุณเหล่านั้น มาช่วยรักษาผู้คนให้หายมากมาย คลิปนี้หมอไฮจะมาเล่าเรื่องราวบางช่วงของบางตอนว่า ได้พบกับหลวงปู่สวงในครั้งแรก ตอนที่บวชตอนนั้นอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลย ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ปี ที่วัดห้วยปอ โดยหลวงปู่สวงมาหาหลวงพ่อเที่ยง แต่ไม่มีใครเห็นหลวงปู่สวงนะ มีแต่หลวงพ่อเที่ยงคนเดียว ที่สามารถเห็นหลวงปู่สวงได้ คนอื่นจะเห็นว่าหลวงพ่อเที่ยงนั่งฉันคนเดียว แต่ว่าทำไมถึงเตรียมอาหารสองสำรับ บางคนก็คิดว่าหลวงพ่อเที่ยงบ้า ที่ฉันทีละสองสำรับ ก็มีคนเคยถามหลวงพ่อเที่ยงนะว่าทำไมหลวงพ่อเที่ยง ถึงต้องเตรียมอาหารครั้งละสองสำรับ ท่านก็บอกว่า อีกสำรับหนึ่ง ท่านตั้งถวายให้กับหลวงปู่สวง ทุกคนก็งงเพราะว่าไม่มีใครเห็นหลวงปู่สวงเลย แต่อาหารที่ตั้งเอาไว้หมด เหมือนหลวงปู่ฉันจริงๆบังเอิญวันหนึ่งที่ผมกับเพื่อนเข้าไปกราบหลวงพ่อเที่ยง เมื่อผมเข้าไปหาหลวงพ่อเที่ยง ก็เห็นหลวงปู่สวงนั่งอยู่กับหลวงพ่อเที่ยง ผมคลานเข้าไปกราบหลวงปู่สวงก่อน จากนั้นก็กราบหลวงพ่อเที่ยง เพื่อนผมมองด้วยความงงแล้วก็ถามผมว่า มึงกราบใคร กูไม่เห็นจะมีใครเลย ผมไม่ตอบได้แต่ยิ้ม สักพักหนึ่งหลวงปู่ก็โยนม้วนกระดาษมาให้กับผม เมื่อผมรับมาก็คลี่ออกดู ทุกคนเห็นกระดาษที่หลวงปู่สวงโยนมาให้ผม แต่กลับไม่มีใครเห็นหลวงปู่เลย อัศจรรย์มาก แล้วหลวงปู่ก็บอกกับผมว่า เรียนหมอมาตั้งแต่เด็กๆต้องเรียนให้จบนะ จะได้ช่วยชีวิตผู้คน เดี๋ยวหลวงปู่จะช่วย พูดจบหลวงปู่ก็หายตัวไป พวกเพื่อนๆผมก็มารุมถามผมว่า มึงเห็นจริงๆเหรอ ผมก็ตอบไปว่าผมเห็นจริงๆ แต่เพื่อนๆบอกว่าเขาไม่เห็นเลย หรือว่าจะไม่มีบุญ แล้วผมก็ยื่นกระดาษที่หลวงปู่โยนมาให้เพื่อนๆดู แต่ไม่มีใครสนใจ มีแต่ผมที่เอาไปซื้อหวย ออกสามตัวตรงเลยครับ ผมซื้อเอาไว้ห้าสิบบาท ได้เงินมาไม่น้อยเลย ตอนหลังผมมารู้ว่าหลวงปู่ไปอยู่ที่ศรีสะเกษ พอดีที่ผมจะต้องไปหายาที่นั่น จึงได้อธิษฐานว่า ถ้าเคยได้ทำบุญร่วมกันกับหลวงปู่สวง ก็ขอให้ได้เจอหลวงปู่สวงอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วผมก็ได้เจอจริงๆผมถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ หลวงปู่ตอบว่า ก็มารอมึงไง ผมได้ยินหลวงปู่ตอบถึงกับอึ้ง จากที่ได้เจอกันในครั้งโน้น จนได้มาเจอครั้งนี้ เวลาผ่านมาเป็นสิบปี ทำไมหลวงปู่ถึงบอกว่ามารอมึง แปลกจริงๆจากการเจอกันในครั้งนี้ ทำให้ผมกับหลวงปู่ได้เจอกันตลอด ด้วยความศรัทธาหลวงปู่ ทำให้ผมคอยติดตามรับใช้หลวงปู่ สมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ วันไหนที่หลวงปู่ต้องการเจอ ท่านจะกำหนดจิต มาเรียก ทำให้ผมรับรู้ได้ว่า ต้องไปหาหลวงปู่ หรือหากว่าผมอยากจะไปหาหลวงปู่ แต่ไม่รู้ว่าหลวงปู่อยู่ที่ไหน ก็จะจุดธูป แล้วกำหนดจิตอธิษฐานเอา และผมก็ได้เจอกับหลวงปู่อย่างอัศจรรย์ ถ้าเพื่อนของผมคนไหนที่ไม่ดี หลวงปู่จะไม่ให้เจอ หลวงปู่จะบอกว่าเพื่อนแบบนั้นไม่ต้องไปคบนะ มีแต่เรื่องเดือดร้อน หลวงปู่สวงทำตัวเหมือนกับเป็นคนบ้า เพราะไม่อยากจะให้ใครมาวุ่นวาย หลงไหลท่าน แต่หากว่าบ้านไหนมีคนเจ็บป่วย หลวงปู่สวงจะอยู่รักษาจนกระทั่งเขาหาย บางครั้งก็ไปนอนใต้บันไดบ้านเขาก็มี พอตกดึกหลวงปู่ก็นั่งสนทนาธรรมกับใครก็ไม่รู้ ผมก็มองไม่เห็น แต่เห็นหลวงปู่นั่งแล้วก็ตัวลอยขึ้นจากพื้น ลอยให้เห็นเห็นเลยนะ อีกครั้งหนึ่งที่ผมได้ติดตามหลวงปู่ไปงานบุญ หลวงปู่ล้วงกระเป๋าสตางค์ผม แล้วบอกผมว่าทำบุญนะ แล้วหลวงปู่ก็หยิบไปทำบุญหมดเลย เหลือแบงค์ยี่สิบเอาไว้ให้แค่ใบเดียว ที่ท่านเขียนคำว่าดีเอาไว้ให้ บางครั้งในย่ามของหลวงปู่ไม่มีเงินเลย แต่ท่านล้วงมาเหมือนกับกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม เลย ผมเคยถามหลวงปู่ว่าเงินใคร หลวงปู่ตอบกับผมสั้นๆว่า เงินเทพ คนอื่นๆเวลาไปหาหลวงปู่ มักจะชอบขอโชคขอลาภเสมอ หลวงปู่เคยถามผมว่า อยากได้แบบเขาไหม เออไม่ครับ แต่ว่าผมอยากได้ปัญญา หลวงปู่ได้ยินผมตอบ ท่านถึงกับถอยหลังเลย แล้วท่านก็ตอบผมว่า แล้วกูจะให้มึงได้ยังไง พูดจบหลวงปู่ก็หันไปหยิบไม้มาตีผมเพียเพียเพียแล้วก็พูดว่า ฉันตายแต่ร่าง แต่ข้างในฉันยังไม่ตาย แล้วหลวงปู่ก็เดินไป ไม่พูดอะไรต่อ ทำให้ผมเดินตามไปด้วยความงุนงง เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เกิดแล้วก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องเจ็บ เจ็บแล้วก็ต้องตาย ไม่มีใครหลีกหนีไปได้ แม้แต่ผู้วิเศษแค่ไหนก็ต้องตาย ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ